ต้องมาจากปากของพ่อโลมา มันไม่สนใจอันตรายที่เรือจะเผชิญแต่เกาะมันไว้และส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ปรากฏว่าเมื่อวานแม่โลมาตั้งท้องเพราะคลอดยากและเจ็บปวดจนทนไม่ไหว แม้ว่าแม่โลมาจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ลูกโลมาก็ยังไม่ยอมขยับไปไหน ตั้งแต่เกิดก็ 10 โมงกว่าแล้ว หากโลมายังออกจากครรภ์ไม่ได้แม่โลมาก็จะหมดแรงและเสียชีวิตเนื่องจากคลอดบุตรยาก พ่อโลมาอยากช่วยแต่ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเห็นภรรยาของเขาเจ็บปวดเช่นนี้พ่อโลมาผู้ชาญฉลาดจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ จึงเป็นที่มาของฉากเปิดวิดีโอ กัปตันเห็นพฤติกรรมแปลกๆของพ่อโลมาจึงหยุดเรือแล้วเดินหน้าต่อไป ดูพ่อโลมาต่อหน้าฉันสิมันไม่รู้ภาษามนุษย์ คนตรงหน้าคือความหวังเดียวของเขาทำได้เพียงกรีดร้องไม่หยุดหย่อน โลมาเป็นสัตว์ทะเลที่ฉลาดมาก เมื่อเห็นพ่อของโลมาขอทานกัปตันก็ตระหนักได้ว่าต้องมีบางสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ กัปตันจึงสวมชุดดำน้ำและติดตามพ่อโลมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่กี่นาทีต่อมากัปตันก็มาถึงแม่โลมา จากท้องแม่โลมามองเห็นได้ไม่ยากมีหางเล็กๆโผล่ออกมาลำบากในการคลอดณจุดนี้แม่โลมาหมดแรง เมื่อเห็นมนุษย์มาดูเหมือนจะได้เห็นความหวัง ตอนนี้มันวงเวียนอยู่กับกัปตันอยู่ตลอดเวลา กัปตันเห็นดังนั้นก็ไปปลอบแม่โลมาด้วยจึงโทรไป 120 แต่การมาถึงของมนุษย์พร้อมกับความเอาใจใส่ดูเหมือนจะสร้างความแตกต่างให้กับแม่โลมา มันเริ่มหันกลับมาต้องการใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อคลอดบุตรโลมา แต่หลังจากพยายามเพียงไม่กี่ครั้งความแข็งแกร่งของมันก็หมดลง อย่างไรก็ตามตอนนี้โลมาเริ่มออกมาแล้ว กัปตันเดินต่อไปและลูบแม่โลมา จริงๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์การคลอดบุตรเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเหมือนผ่านความตายมา ดังนั้นเราควรทะนุถนอมชีวิตของเรากตัญญูต่อพ่อแม่ของเรา ดูที่นี่ส่งใจที่จริงใจที่สุดเขียนข้อความโชคดี มาร่วมลุ้นโชคกัน ต้องขอบคุณการดูแลของกัปตันร่างกายของแม่โลมาจึงกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง มันว่ายอยู่ในน้ำและปรับตำแหน่งการเกิด หลังจากนั้นครู่หนึ่งมันก็หยุดเมื่อถึงจุดนี้โลมาได้โผล่ออกมาเกือบทั้งตัวแล้วแม่โลมารีบร้องและใช้กำลังทั้งหมดของเธอ ชีวิตใหม่เกิดขึ้น แม่โลมาชนะและให้กำเนิดลูกโลมา เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก เมื่อเห็นแม่โลมาออกลูกได้สำเร็จพ่อโลมาก็ยืนดูอยู่ข้างนอกก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าทุกคนในครอบครัวก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพวกเขาว่ายน้ำในทะเลอย่างมีความสุขตอนจบมีความสุขและสมหวัง สุดท้ายนี้ขอให้คนดีทุกคนในโลกนี้โชคดีและมีความสุข